ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ความเตรียมพร้อม ในการที่ จะได้รับผล ของการไปเกิด ความเตรียมพร้อมในข้อแรกก็คือ คัพภะเมเก อุปชันติ คนทั้งหลายบางคน ย่อมเกิดในครรภ์ นั่นก็หมายถึงว่า ท่านใช้คำว่าบางคน นั่นก็หมายถึงว่า ผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเมื่อตายไปแล้วจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ไม่ใช่อย่างนั้น ก็อยู่ที่ว่า ในขณะที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นได้ ทำ กุศลกรรมไว้มากน้อยแค่ไหน การเว้นจาก การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการเว้นจาก การถือเอาสิ่งของของผู้อื่น การเว้นจาก ไปผิดของรักของหวงสามีภรรยาของผู้อื่น หรือว่า เว้นจากการพูดเท็จหรือเปล่าเว้นจากการพูดส่อเสียดหรือเปล่าเว้นจากการ พูด คำที่เป็นพรุสวาจาหรือเปล่า หรือเว้นจากการพูดคำหยาบหรือเปล่า แล้วก็ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นหรือเปล่าไม่ ปองร้ายคนอื่นหรือเปล่า แล้วก็ เห็นชอบตามทำนองของธรรมหรือเปล่า ในกุศลกรรมเหล่านี้ก็คือจะเป็นเหตุทำให้ เกิดในครรภ์หรือว่าเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นอีก ในประการที่สองก็คือนิรยัง ปาปะกามิโน คนผู้ทำกรรมชั่ว ก็ยอมไปเกิดในนรก นั่นก็หมายถึงว่าทำ อกุศลกรรมนั่นเอง ทำปาณาติบาต ลักของของคนอื่น ผิด ของลักของหวงของคนอื่น พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูด เพ้อเจ้อ โลภอยากได้ของคนอื่นปองร้ายคนอื่น แล้วก็เห็นผิด จากทำนองของธรรม อกุศลกรรมเหล่านี้เป็น เหตุให้ ไปเกิดในนรก ในข้อที่สามก็คือ สักขัง สุขติโน ยันติ ผู้ที่ ทำกรรมเป็นเหตุแห่งสุคติ ก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์ นั่นก็หมายถึงว่าการ ทำบุญสุนทาน การ ให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตภาวนา รวมทั้งการทำกุศลกรรม คือกรรมดีตาม กายวาจาใจ ก็เป็นเหตุให้ไปเกิดในสวรรค์ นั่นผู้ที่ปรารถนาจะไปเกิด ในสวรรค์ ก็ต้องทำ กุศลกรรม ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะได้ไปเกิดใน สวรรค์ ตามที่ตนเองต้องการคือสุคตินั่นเอง ในประการที่สี่ก็คือ ปรินิพ พันติ อนาสวา คนที่ หมดอาสวะ คนที่หมดกิเลส ก็เข้าถึงนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นผู้ปฏิบัติ จนเข้าถึงมรรคผลนิพพานก็คือผู้ที่ ละอาสวะได้ ตัดกิเลสตัณหาได้ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน อันนี้เป็นทางสี่ทางที่ เราทั้งหลาย จะได้ประสบในภพชาติต่อไป ก็อยู่ที่ว่า เราจะเลือก ใน ทางไหน ถ้าทำดีก็ไปสู่สุคติถ้าทำไม่ดีก็ไป สู่ทุคตินั่นเอง อาตมาภาพนำพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมได้ รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติ ให้ ถูกศีลถูกธรรม ถูกตามหลักของพระพุทธศาสนานั่นเองเจริญพร